ประมาณนี้ <laughs> บิดไม่ได้ เร่งไม่ขึ้น ดันควนไม่รอด <laughs> อาการมันเป็นยังไง สวัสดีวัยรุ่นภูธร ก็มากับ 125 บังลมหัวฉีด S3 จะบอกก่อนว่าคันนี้ นี่ ถังน้ำมัน ฝาน้ำมันใหม่กิฟ ปั๊มติ๊กใหม่ ทีนี้เรามาดูอาการกันก่อนเบื้องต้นว่ามันเป็นแบบไหน ประมาณนี้ <laughs> ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราต้องเช็คอะไรบ้าง อย่างแรก หัวเทียนก่อนนะ เราลองถอดเปลี่ยนหัวเทียนกันดูก่อน เอาที่มันง่ายสุดสำหรับการเช็คนะ ดำปีลองดู นะมันก็เยิ้มเลย เพราะบางคันไฟออกก็จริง แต่ เร่งไม่ได้ ตายมาหลายคนแล้วสำหรับอาการหัวเทียนไฟออกเนี่ย สตาร์ทดูใหม่ <laughs> ไม่หาย หนึ่งหัวเทียนไม่หายแต่ว่าสอง มาดูกัน ปั๊มติ๊กใหม่ใหม่นะครับถังน้ำมันใหม่กิฟเลยฝาก็ยังใหม่เลย ทีนี้เราวัดแรงดันดูก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับไปทีละจุด ครับอย่ารีบตีความนะครับเราเช็คไล่ไปทีละจุด เรามาดูแรงดันปั๊มติ๊กกันต่อ อันนี้ปั๊มติ๊กอยู่ที่2 บาร์ 7 2 บาร์ 7 2 บาร์ 8ประมาณนี้ ถามว่าแรงดันประมาณนี้ ขึ้นเต็มไหมไม่เต็มนะครับแต่ นะครับถ้าอย่างอื่นปกติมันก็ ขี่ได้อยู่นะครับประมาณนี้2 บาร์ 8พอเป็นรถเดิมๆเนาะ ทีนี้ เรา ตัดออกไปก่อนเรื่องแรงดัน ผมจะบอกว่า คันนี้ เจ้าของบอกว่าถังมันขึ้นสนิมสกปรก ฉะนั้นเปลี่ยนถังแล้ว เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้ว ยังไม่หาย เราต้องมาดูที่ปลายทางอันนี้คือต้นทางนะครับต้นทางคือถังน้ำมัน ปั๊มติ๊กไปสายปลายทาง ถ้ามันอุดตันมันไปอยู่ตรงไหนมันก็จะไปอยู่ที่หัวฉีดฉะนั้นเดี๋ยวเรารื้อหัวฉีดมาลองดู เดี๋ยวเรามาดูหัวฉีดกันก่อน ว่าสภาพมันเป็นยังไง อย่างแรกที่เห็นก็ดูแปลกๆแล้วนะ สะบัดก่อน เห็นไหมเห็นไหม เห็นอะไรดำๆไหม เห็นไหม เต็ม อันนี้มันจะมีกรองอยู่ด้วยนะ หัวฉีดที่ถอดมาจากอีกคันนึง แบบนี้ดีกว่าผมจะเอาหัวฉีดที่ใช้ได้ใส่ดูว่ามันหายไม่หายนะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้น็อต เปลี่ยนใหม่ให้นะเพราะน็อตที่มามันไม่โอเคนะเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไม่ชอบไม่สวย <laughs> ถ้าเจ้าของไม่จ่ายค่าน็อตเราก็ให้ฟรีไป <laughs> เรามาลุ้นกัน <laughs> ว่าจะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยว ขันก่อนขันก่อน เร่งได้แล้วเร่งได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเช็คดูก่อนว่า ทำไมมัน เดินเบาสโลมันแก่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึง เดินเบาค้าง อย่างแรกที่เห็นนะครับ เขายันใบเขาเรียกยันใบนะครับเขาตั้งน็อตเรือนมา 7.5 เดี๋ยวเราจะลองคลายเรือนก่อน ทีนี้เดี๋ยวเขายันใบมาเดี๋ยวเราลองตั้งให้กลับเหมือนเดิมก่อนนะครับว่ามันจะหายรัวไหม เนี่ยบางทีไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ มันก็ผิด มันผิดวิธีถามว่าได้ไหมมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเนี่ย เราต้องกลับมาเป็น00ก่อน มันยังค้างอยู่3อยู่35ทีนี้เราลอง reset ดูนะ ทีนี้ reset ได้เป็น00แล้วเรามาลองกันดู เมื่อเป็น00แล้วเรามาดูว่ามัน ยังรัวไหม ส่วนหัวฉีดนะครับ <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าใครมีชุดที่ผมเคยลงไว้ให้ลองล้างดูก็ได้นะครับลองล้างดูก่อนนะครับพอเขาออกมาเป็นเศษแบบนี้แล้วล้างหัวฉีดดูก่อนว่า มันจะ ล้างหายหรือต้องเปลี่ยนแต่ถ้าล้างแล้วยังไม่หายแนะนำเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้เอาของอีกคันหนึ่งมาใส่ เดี๋ยวจะล้างดูอีกทีหนึ่งว่าจะหายไม่หายทีนี้เรามาลองขี่กันว่า มันจะจบงานส่งงานได้ไหม ไอ้เรื่องหัวฉีดไม่มีปัญหาถ้าล้างไม่หายเราก็เบิกใหม่อยู่แล้ว ทีนี้ โอเค <laughs> ก็ สรุปว่าตอนนี้นะหัวฉีด สกปรกแล้วเราเปลี่ยนหัวฉีดอีกคันหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองล้าง หัวติดรถดูก่อนถ้าไม่รอดก็เบิกใหม่ แต่หัวฉีดบังลมเดิมๆผมเคยเช็คราคาอยู่ที่700กว่าบาทเนาะ แท้นะครับแท้เบิกกับตัวนี้รู้สึกว่า700กว่าบาทแพงอยู่ฉะนั้นเราลองล้างดูก่อนนะครับ วิธีล้าง ไม่ต้องทำให้ดูเลยเนาะเพราะ ทำไว้หลายคลิปแล้ว <laughs> ฉะนั้นเราก็แก้ทีละจุดเนี่ย ถังใหม่มอเตอร์ใหม่ปั๊มติ๊กใหม่แต่หัวฉีดเก่าก็ นั่นแหละมีสิ่งสกปรกไปอุดตันหัวฉีดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ